อืม
เป็นไง
พิมพ์เอานี่แหล้ว
อืม โทรศัพท์ก็แปลกดี
อืม
<laughs> เอ่อสวัสดี ทุกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกคนครับผม เอาวันนี้แอดมินเดินทาง มาตามปู่วัดป่าอุดรครับ ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนครับผม วันนี้มินเดินทางมาตามแนวทางปู่วัดป่าอุดรครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมา เข้าทั้งซีซีทั้ง สี่หกครับผมเนาะ พอโค้งสุดท้าย ปู่ ฝันเห็นควาย ชนกันพี่น้อง เนาะปู่เลยเป็นตีสี่ศูนย์สี่ เนาะก็เลยเข่าซีซีแล้วก็ หกสี่ก็คือ สี่หกก็คือปล่อยตะตองวัดครับผมเนาะเอามื้อนี้ มาอีกแล้วพี่น้องเนาะ ยามแดงเย็นๆครับผมอากาศดีๆ มาติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ไปกราบนมัสการปู่กันครับ สัญญาณชัดเจนไหม สวัสดี ตอนเย็น ตอนเย็นๆครับ
ลงทำวัดพอดี
ผม เอา ปูเรียกภารกิจแล้วพี่น้อง มาด่วนเลยดิพี่น้องปูว่ามีแนวทางเด็ดๆเสียดินี่
มาด่วนเลยมื้อนี้ ตกใจกัน
อืมบ่เคยมาเวลานี้ว่าซั่นเด้
สงสัยนี่ได้ช็อตเด็ดมื้อนี้
สงสัยมีช็อตเด็ด ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ผ่านมากเลย มาเยี่ยมมายาม เอาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผมเอางวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ข้างล่าง
อ่าสี่หก
สี่
อ่าสี่หกปูให้ตองวดนิมิตฝันเลขนิมิตฝัน เนาะแล้วก็สี่สี่ก็ได้โค้งจุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสี่ศูนย์สี่ครับ เนาะก็มาตัดออกว่าได้สี่สี่ เนาะบางคนเป็นก็มีโชคมีหมานยุ่นละพี่น้อง เอางวดนี้ ให้มาแล้วพี่น้องใครที่ดูคลิปก่อนหน้านี้คงจะรู้เนาะแต่มื้อนี้มีที่เด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเออ
นี่ที่เด็ด ด่วน
ด่วนเลยพี่น้องมาแบบ
ฟ้าแลบ
ฟ้าแลบเลย
สายฟ้าแลบ
มาแบบฟ้าแลบเลยสำหรับเย็นวันนี้ เนาะ อ่า มีหยังจังรอรับกันได้พี่น้องอย่าพลาด กดติดตามไว้ครับดูไว้ เนาะ อ่า ห้ามพลาดครับผมสำหรับอ่าคลิปนี้ เนาะ ฝ้าวไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปด่วนพี่น้อง
อืม
ผู้ฝันได้คักๆเนาะ คิดว่า ไม่รอดแน่งวดนี้
อืม
มาอีกแน่สามตัวแตก เนาะ เพราะว่า
ขอสามตัวเลย
ใกล้สิออกพรรษาแล้วเด้
อืม
งวดหกหกกับเขาเด้พี่น้อง
แม่น
เนาะ งวดหกหกก็เข้าเนาะงวดอ่า เข้าติดต่อกันแล้วสองงวดแล้วสองสามงวดซ้อนแล้วเด้พี่น้อง เนาะ
รอบนี้ต้องดูให้ดี
อ่า รอบนี้ก็ ลองพิจารณาดู
ไม่สามารถครับพูด ถ้าตั้งกล้อง กดไลค์กดแชร์อยู่
อืม กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ
หัวใจเลยเป็นได้หัวใจหัวใจรั่ว
รัวรัว กดยังกับกดว่าพี่น้องเนาะ
ๆอืม เอาที่สบายใจ
เอ่อว่าตามีการเบิ่งให้กัน เอาที่สบายใจ กดหัวใจรัวรัว
อืม
มาหอดแบบ
อืม
ที่ครับ
ได้ข่าวว่าแตกทั้งบนทั้งล่างพอส
อืม
โอ้นี่
วัย
อ่า
แตกทั้งบนแตกทั้งล่าง
แตกทั้งบนทั้งล่างเลยบ่
ครับผม
ป้าโต
สี่
อืม
สี่หกสี่สี่แต่ว่าต้องทาฟังอืม
สวัสดีพี่น้องแฟนเพจครับผม
โอ้ถ้าฟัง
เอาวันนี้
ตามพอไหวอยู่ตัว
ปูตรวจสุดฟัง โอ้ครับผม
มา
นมัสการ
มาก็ว่ารับให้เนาะ
แล้วมาแล้วงวดนี้ เนาะ
ไล่เป็นเรียนไล่
พี่น้องเนาะ
โอ
ไปหา
มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางปู่วัดป่าอุดรด้วยกันได้พี่น้องเด้อ
้ครับผม แสดงว่าผม
เออ
บ่ได้เบิ่งบ่ปู
เออ
ค่าเหตุงาน
อืม
พอไว้หลายหวดแล้วก็เลยมาหา
อยู่ก็เลย ครับผมโอ้หลายเดือนเลยเด้อปูเนาะ
โอ้
อ่า
ว่าหลายงวดหลายเดือน
เออ อืม
ตามสบาย
อืมเอาพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไป หาปู
อัน คันแม่นตามเลขเก้าแห่งสีนั่นแต่บางอันหนึ่งตุลาน่ะฝันได้คักนะ
ค่ะ ค่ะปู โอ
บาง้หนึ่งตุลาฝันได้คักเด้
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าบัดนี้อัน ฝันได้คักแล้วฝันว่าตามบัดนี้
บ่ตาม
ว่า เขียนไว้ยุ่นนะ
โอ้ครับ
ว่างั้นอันหนึ่งตุลาเนี่ยมันเลยมาออกตอนสิบ
อืม
สิบหกตุลาเนาะ
ครับ
โอ้ น้ำข้นเนาะครับปู
ตัว นี่นะตัวอันนี่หลักฐานเขานี่เขียนไว้นี่มีใบ ซีซีเก่าเลยเพราะว่าได้เม็ดเดียวได้ได้เม็ด
สี่
โอ
เดียวได้บัดนี้เลยว่ามาน้ำเจ้าของ
้
ครับผม
อีก ตั้งแต่หวด หนึ่งตุลานะ
โอ้ปูให้
บัดมันเริ่มออกหวดนี้บัดนี้หวดหกสิบหกเนี่ย
ครับ
อืมกันเป็นหันหัวลงใส่ก็เต็มเต็มตัวนี้
ค่ะ
นี่หลักฐานก็เห็นอยู่นี่ว่าเขียนไว้
อืม
ครับ
นี่ก็เลยที่หกหนึ่งตุลานี่เห็น
ค่ะ
อ
บ่
ื
ปูเพิ่
บางหนึ่ง
ม
นก็เอา
หันกันเป็นผู้ตามตัวนี้นี่ สิเต็มเต็มเลยนะ
โอ้
ปูก็เอาไว้ให้เบิ่งอยู่เนาะ
เออแต่ว่าบ่ตามเพิ่นก็มาให้อยู่หรอกว่าเพิ่นก็ให้เห็นเป็นกล้วยเป็นหยังมาเบิ่งนั่นอยู่
ครับ อืมครับ
เนี่ยก็เห็นหลักฐานอยู่นี่เห็นบ่
อืม
ผู้ที่อันนั่นนี่
สี่สี่เก้าสี่
เข้ามาเห็นบ่
ครับ
ครับผม
สี่หก
ผม
เออ
หกสี่สี่เนาะปูเนาะ
อื
สี่สี่เก้าเฮาก็เก้ากับหกตัวเดียวกันเลขปูมันก็ยังสั่นอยู่แล้วนะ
ม โอ้ย
ครับผม
ก็ต้องหันหัวใส่มันก็ตัวมาตรงๆหมดแล้ว
ครับ ปู่ ผู้ซื้อก็ต้องเอาหัวขึ้นหัวลงเนาะปู่
เออบัดนี้ก็เลยมาเอาหวดนี้บัดนี้ก็เลยมาตามหวดนี้บัด
อ่า
บัดนี้ว่ามันเป็นนี่อย่างไรมันเป็นนั่น คุ้ยสองตัวก็เลยมานี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
ปู่ฝันบ่ครับเนี่ย
ก็เลยมาเอาสองไซมันก็เลยนั่นบัดนี้
โอ
ที่จริงนี่ก็เลยเอาสี่ไซนี่มันก็ดี
้
อ๋อ
เข้านี่ก็เลยมาเข้าตัวนี้ละตัวเข้าตัว
โอ้
อ่า เข้าหกสี่
หกสี่
ครับโอ้งวดที่แล้ว
หกสี่สี่หก
หกสี่หกห้าอายุผู้พรนะ
ครับผม
ครับผมอืม
อันนี้เป็นหลักฐานเก่าพอไหวว่าท่านเห็นเนาะ
ครับผมบ่ทันเห็น
ค่ะ
อันนี้ก็ให้มาเห็นน้ำกัน
ครับผม แม่นครับ
ครับ
เขาเต็มเต็มเนาะพอไปสี่หกห้กสี่
โอ สี่หกเต็ม ๆ เลย
สี่สี่ไม่ได้ก็คือปู
อืม ขันแม่นขันแม่นตัวนี้ขันแม่นมาบ่มาเอาสองตัวใส่กันเอากล้วยสองตัวซี่ซี่เนี่ยกัน คือจังอยู่ตัวตามตัวเก่าเนี่ย
ครับ
ครับ
เต็มเต็มแล้วเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเนี่ย
ครับผมอืม
อืม มันก็เป็นอย่างนั้นนะเรียกผู้อยากจะหันหัว
อืม
มันนี่ก็เลย เอาล่าสุดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
เอาล่าสุดล่าสุดที่เขามานี่ละนี่ก็เลย
เอางวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่ง
เออ หมดอันนี้เห็นเห็นเนาะพอไหวเนาะ
ครับผมเห็นแล้วปู่ครับผม
พฤศจิกายนครับ
แคปหน้าจอไว้วันนี้ก็เลยอันนี้เป็นตาม
อ่า
เก่า
อืม
เอ่อนี่ละยกอันไม่มานี่ละอันนี้บัดนี้หนึ่ง
ครับผม
หนึ่งพฤศจิกาเนาะบัดนี้เนาะ
อ
ครับ
ืม
นี่ละ
อันนี้คืองวดล่าสุด
อืมหมดล่าสุด
งวดประจำวันที่หนึ่ง
อ่า
อืม
พฤศจิกายน
ค่ะ
ครับผม
อืม เป็นที่ไรปูที่ไปที่มาเรียกมาเนี่ย
อืม
อันนี้เด้ตามตัวนี่เด้บ้านเลขที่ผู้พอนี่เด้
หืม
นี่นะตามตัวบ้านเลขที่ผู้พอนี่ละนี่ละนี่ละนี่
บ้านเลขที่
นี่ มันบ่ทันออกมันคือมันออกตัวหกสี่สี่หกแล้วแม่นบ่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
อายุเพิ่นหกห้าเพิ่นขึ้นเล่ากับแม่ยิ่งนะ
โอ้เพิ่นขึ้นเหล่า
ก็เลยบัดนี้เลยเหลียบ้านเลขที่เพิ่นเนี่ย
โอ
เหลียบ้าน้เลขที่เพิ่นครับนี่ครับตัวผู้ให้หกสี่สองมันออกบ่
ค่ะ
ครับ
ผู้เลยมาเอายกเว้นใส่เน้นสี่นี่สองสี่นี่เห็นบ่นี่
อืม
เนี่ย
อื
ตามตัวเก่าอยู่
ม
โอ้ตาม
ตัวนิมิตใหม่นี่ต้อง
ตามเลขตัวเก่า
อืม
รอเบิ่งอีกทีนึง
ค่ะ
อืมรอเบิ่งอีกทีนึง
อืม
เพราะว่าผู้ตามตามเลขเก่าอยู่คือคันว่าตามมันหันมันก็มาจังซี่แหมเห็นบ่เออ
อ่า เสียดายมันออกตรงๆเลยสิปู
เออนี่แหมนี่แหมตัวสี่ที่เก่าแหมบ่หนึ่งตุลานี่เฮาก็เห็นอยู่นี่แหมนี่แหม
ครับอืม
อ
ผู้ใดเป็นโตเลยนี่แหมอันใดนั่นเลยแหม
ืม อื
ครับ
คันแม่นผู้มาตามใจหวดนี่
ม
มันก็สิมาเต็มๆเนี่ยหกกับเก้าก็บอกว่าตัวเดียวกันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
เนี่ย ใบเนี่ยนี่เนี่ยหนึ่งตุลาเนี่ยเห็นบ่
อืม อืม
มันมาออกสิบหกตุลาบัดนี้
โอ
เออ
้
มัน มันบ่ออกนำก้น
ออกน้ำก้น แต่ว่าออกน้ำก้นเพิ่นก็มาเห็นให้เห็นคือเก่าอยู่เพราะว่ามื้อสุดท้ายแห่งคุ้ยส้นกันสองตัวเลยให้สี่ศูนย์สี่อีกว่าเขาล่างอีกบัดนี้
เออ โอ้ ครับ โอ้ โต ๆ ๆๆ
<laughs> มื้อสุดท้าย
ครับ
แต่ว่าคันคันเฮาเปิดอยู่ในนี่เพราะว่าทั้งช่องเพิ่นโทรเข้ามาเอาอยู่
อืม
โอ
อ่า
เห็นอ้ยู่อันเลย
ครับผม
อืม
เพราะว่าทั้งช่องเพิ่นเข้ามาเอาอยู่มันก็เห็นอยู่
ครับ
อยู่ใน YouTube นี่นะ
ครับผม
ครับ
เห็นอยู่ มันมีอยู่นะ
อืม อ๋อ
ว่าเออเขาจังๆเลยค่อยส้นกันสี่ศูนย์สี่
ที่ อ่า
โอ้เนาะ
ก็ได้เลขซีซี
เออก็ได้ได้สี่สี่สองตัว
อ่าซีซีแล้วก็ชุดต้องงดสี่
อืม
เขาเขามาแต่แต่หกหกกับศูนย์สองหมด
หกหกสี่
โอ้ครับผม
เด้ เขามา
อ๋อ
อืมครับผม
อืมเขามาเขามาแต่หกหกกับศูนย์สองเขาทั้งบนทั้งล่างเลยสามตัวเหยียบแตก
เออ ครับ ครับผม เออ
สองศูนย์หนึ่ง
อ่า
โอ
ถ้านั้นสอง้ศูนย์สองนี่มันสามตัวเลยกันเลย
โอ
อื้
ครับผม
แล้วกับหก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 นี่ล่างๆนี่ตรงๆเลยหกหก
ม
โอ
หกหก้นี่เน้น
อืม
เออ
เลยหกหก
เน้นๆเลย
เออ
ครับผม
อืม
หกหกวันเลย
ครับ
อืม เอาสำหรับงวดนี้ก็
อืม
บ้านนี้มีฝันบ่ปู
เอ่อ รอเบิ่งกันเด้อ
ฮะ
เพราะนิมิตฝันปู่เพิ่นบ่ทันได้มาเน้นนะ
โอ
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่ทันมาเน้น
้
ครับ
อืม
บ่ทันได้มาเน้น
เพิ่นเพิ่นบ่ทันเน้นแต่ว่าปู่ก็เน้นไปให้แล้วบ้านเลขที่นี่เนาะ
อืม
อืม
บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปดครับ สองสี่นี่
ครับผม
เน้นสองคู่ใช้ปากกาแดงมาวงกลมให้กันนะ
อืม
วงกลมให้ได้
ปากกาแดงปากกาสบายปากกาแดงเขาอยู่ใส่
ให้ปากกาแดงมาสิวงกลมให้
อ่า
คู่เน้นนะ
ปากกาแดงเขาอยู่ใส่
ไม่ใช่หรอก
<laughs>
สิเน้นให้เด้อ
โอ้ โอ้เน้นก่อนเลย
เล่นก่อนเลย
เน้นให้เลย
โอ้
โอ้ หืม โอ้วงกลมเลย
อืม
ปื๊ดทั้งสองตัวทั้งสามตัว
อืม
อื
พี่น้องเอ้ย
เน้นล่างเน้นบนให้เลย
ม อืม
อืม
เน้นให้สองคู่
โอ้ ครับผม
โอ้
หนึ่งศูนย์แปด
ค่ะ
แล้วก็สองสี่มาจากไหนกับปูสองสี่
สองสี่
สองสี่นี่เด้ นี่แหละ
โอ้ตัวตามตามตัวเก่าเหมือนเดิม
อืมตามตัวหกสี่สองนี่เด้
โอ้
หกสี่หรอแมันบ่
อ่า
หกสี่นี่ตามได้เอาเป็นตัวกลับกันนี่
โอ้ โอ้หกสี่สี่หกออกออกไปแล้ว
สองสี่ ตัวนี้มันออกไปแล้วแม่นบ่นี่
ครับผม
นี่มันออกไปแล้วนี่
ครับ
แล้วเอาตัวท้ายมันนี่
อื
เพราะว่าเลขตัวนี้ปูเคยให้แตกตั้งสามตัวคันแม่นบ่เอาสองมาใส่ปูเอากล้วยสองตัวใส่ดิหกสี่สี่นี่เป็นสามตัวตัวเด้
ม อ
มันสิเป็นเข่าสามตัวตัวเด้เนี่ย
ืม
ครับผม
คันแม่นเอาสี่สี่มาใส่นะ
ค่ะ
อืม
นี่เลยก็เลยเอา ว่ามันกล้วยสองตัว
ครับ
แท้แท้กล้วยที่จริงกล้วยสองตัวมันต้องเอาสี่สี่หกสี่สี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
นี่มันเก้าสี่สี่จังซี่แม่นน่ะก็คือจังตัวตามนี่ตัวลำเกเก้านี่นะ
อืม อืม ครับผม
บัดนี้ มันคิดจังไหนผู้ใดวันนี้ก็เลยก็เลยมาเอาสองตัวใส่มันก็เลย
อืม
อืม
พลาด
ครับ
แต่ว่ามือสุดท้ายมันเพิ่นมาให้อัน
อืม
เป็นกล้วยส้นกันบัดนี้
ค่ะ
อ่า
กล้วยส้นกันสองตัว
อ
ก็เลยเอา
ื ม
สี่ศูนย์สี่นั่นน่ะเป็นจับเป็นสามตัวก็เป็นตัวตะเหลนเนาะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
แต่ว่าก็มีผู้ใดนำอยู่
ครับ
มื้อนี้ก็ เพิ่นโทรมาหาอยู่ทางกรุงเทพก็เลย
โอ
ครับผม
แม่ก็ได้นำอยู่ว่าซั่นน่ะ
้ โอ้ สายบุญสายบุญ
ได้ซี่ซี่นั่นล่ะว่าซั่นได้กล้วยส้นกันล่ะว่าซั่น
โอ้
โอ
ทำบุญน้ำปูแน่ว่าซั่น
้ อ
ครับผม
ื
เอาเอาเอา
ม
กล้วยส้นกัน
ซั่นเนาะ
อืม
กล้วยส้นกันเป็นซีซีด้วยครับเด้อ
อืม
อ่า
อืม มันศูนย์ในกันมันหัวต่ำกันเนาะ
อืมปู่ก็เลยจับสามตัวให้
อือ
<laughs> อ๋อครับผม
อันนั้นจับสองตัวก็ที่เขาซีซีเต็มๆนะ
อืม
ค่ะ
แต่แอฟซีเพิ่นก็ตีซีซีได้
ครับ
จัดออกสองตัวก็ได้อยู่
เอฟ ซี เพิ่นฟังมาจากไสเพิ่นว่า
มีผู้ใดอยู่
ฟันเน้นๆไปโลดปูแปดแปดศูนย์ว่าซั่น
อืม
<laughs> เออ
แปดแปดศูนย์เลยบ่
เออเพิ่น
นี่ว่าที
เออแปดแปดศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่า
แปดแปดศูนย์นี่ที
โอ้เพิ่นเบิ่งในจอติ
อ
สิแม่นติ
ืม
นี่ละก็ตัดออกให้ยังทีละ
ครับ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม อ่า
เน้นให้สองเม็ดอยู่นี่เน้นให้หนึ่งศูนย์แปดกับสอง
โอ้
ครับ
สี่
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็รอเบิ่งนิมิตผู้ฝันอีกโค้งสุดท้ายแค่นึง
ครับจะเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะปู
เพราะว่าเมื่อนั้นเขาไล่กันว่าไรหัวจะให้แอดมินเขาให้
อื
กันว่านั้นก็จะได้โทรหากันส่งให้กันได้กันนะ
ม โอ้เอาอย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เมื่ออันหกหกกันมันเป็นโทรศัพท์แตกบัดนี้เมื่อนั้น
เออ
เออ
โทรศัพท์แตกเนาะปู่
เลยโทรไปหากับบ่ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
เมื่อนั้นก็เลยเลยเอาซิมมาใส่เกียงไม้ก็เลยมัน
เอารอบใหม่นี่แหละปู่หนึ่งศูนย์แปดนี่แหละ
อืม
อืม
นี่ก็เฮาก็ระวังไว้เจ็ดนั่นล่ะเพราะว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็เป็นเจ็ดศูนย์แปดนำ
อ๋อ ครับ
อืมเอาสี่ศูนย์ศูนย์สี่ตัวกันตัวรองเนาะปูเนาะ
อืมแม่นแม่นตัวกันตัวกันตัวรองไว้เออ
ตัวเน้นก็คือสองสี่ ล่างด้วย
กันไว้เออล่างเออเน้นล่างให้อยู่เน้นล่างเน้น
อืม
ไปไกลถึงมือนี่ใคร
บนให้อยู่
อืม
เน้นบนเน้นล่างให้อยู่
พิจารณาดู
อืมโอ้หลังจากปล่อยตัวนี้แล้วก็บ่ฝันบ่หยังเลยแม่นบ่ปู
บ่ล่ะปู่
แต่ว่า
บ่เกี่ยวเลยบ่หรือว่าจั่งใด
ฝันอยู่แต่ว่าปู่จำบ่ทันได้เลยปานใด
โอ
อ
อืม้จำบ่ทันืได้เออ
ม
ครับ
ต้องต้องรอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนเพิ่นตัวมากเพิ่นจะให้
ค่ะ
อืม
จ่อจังซี่นะ
อืม
อืม
จังได๋จะจ่อ
ครับผม
เอา
คันแม่นจังเลขอยู่แล้วเพิ่นก็บ่ให้ฝันเด้
อืม โอ
โอ้เป็นทา
้
เออจะเป็นลักษณะจังซั่นเด้คันเลขอยู่แล้วเออ
งดีพูด เขียนวัดบ่ได้
เรื่องสิอยู่แล้วปู่
อืม
คันคันเลขอยู่แล้วก็อาจสิ
อืม
บ่ได้แล้วเนาะ
บ่บ่ฝันก็ได้เออ
อืม
เอาไว้
แต่ว่าจะจ่อมือมาแล้วแม่นบ่บัดนี้
อืม
อืม
อืมเพิ่นต้องจ่อมือมาเพิ่นก็นั่นเน้นให้อีกนะ
อืม
ครับเพิ่นสิเน้นอีกทีหนึงแม่นบ่ปู่
แม่นแม่นต้อง
คือคือเก่าบ่เน้นแบบเก่าเลย
แม่นแม่นโดยมากลักษณะมือสุดท้ายเพิ่นจะมาเน้นจังซั่นน่ะ
อ๋อครับ
คือหกหกนั่นล่ะ
เออ
คนก็ได้นำมือสุดท้ายคือกันหกหกก็เลย
โอ
อืม้
ได้นำมือสุดท้ายคือกัน
ครับ
อืมอืมเอาอันนี้ก็คือชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
หกหกก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้
ครับ
อืม
หกหกก็เข้าทั้งบนทั้งล่างหมดออกเป่าหกหกน่ะ
โอ
ครับ
ก็
้
ซื้อแต้มเดียวเนาะอันบนเนาะแต่ว่าก็ตัดเลนก็ได้อยู่ศูนย์สองก็ได้
เออ ครับ
มัน
อืม
สองศูนย์หนึ่งไหมคิดแต้มเดียวกันว่าสองศูนย์สองทะเบียนรถทำเด้บ่หลายตัวเด้
เออ โอ้ ครับ
เป็นทะเบียนรถตั้งแต่ปูเป็นโยมมีรถหกล้อนะ
ครับผม
ค่ะ
ทะเบียนรถวันนี้เลยฝันเห็นพ่อครู่เพิ่นว่าซีใส่นั่นทะเบียนรถนั่นว่าซั่น
เอา มันบ่ชัดบ่ครับเอฟ
ว่าทะเบียนรถก็เน้นตัวเดียวตัวเนาะ
ซี ครับ เอาคันบ่ชัดเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งพี่บัดนี้
อืม
ทะเบียนรถไหมสองศูนย์หนึ่ง
ทะเบียนรถ
ครับ
อืม
อืมสองศูนย์หนึ่ง
เราไม่ชัดบอก
ครับเพิ่นว่าบ่ชัดว่าซั่นถ่ายให้ชัดแน่ว่า
อืม
ซัด
ซั่นว่า
อ่า
อืม
อืม
เปิดไฟแก่งนะ
โอ้แจ้งกับปู่
อืม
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 อืมเพิ่นก็ว่าเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะติ
อืม
อ๋อ
อืม
ใส่แว่นจักหน่อยติ
เออใส่แว่นจักหน่อยเด้อแม่เด้อ
เออใส่แว่นจักหน่อย <laughs> มันหัวค่ำหัวค่ำ
หัวค่ำอยู่
อ่าค่ำอาจจะแสงอาจสิบ่อันนั่น
อืม ครับ
อืม
ไฟแจ้งปานนี้นะ
เอาสามตัวเม็ดเดียวได้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อืม
งวดนี้อย่าลืมตัดแล้วกันเนาะแปดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ก็ก็ตัดได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
แม่น
มีโอกาสมา
มี
ตัดได้
เออมีโอกาสครับผม
โอกาสได้ให้กัน อ่าตัวแทนปูกับกันไว้คือตัวนี้แหละอ่า
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนี่
ครับผม
หนึ่งศูนย์กับตัดได้เอง
อ่า
เด็กสองตัวเนาะ
อืมมีโอกาสมาบัดได้ทุกตัวเอาพิจารณาเบิ่งฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
เอาแข็งๆเอาจ่อๆรถเนาะ
ครับผม
อืมเอาจ่อๆคือยังนั่งอยู่กับปูนี่ล่ะ
ให้ว่าให้ว่า ให้ว่าให้ว่าตามเลขก็บ่ได้เลียนแบบไผนะ
<laughs> โอ
เออ
บ่ได้ว่าไปว่าคือของผู้นั้นของผู้นี้ก็ห้ลัก
้ โอ
เออ
ฐานก็เห็นให้อยู่นี่
ครับ
อ่ะ
หนึ่งศูนย์แปดตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเห็นบ่
ครับ
อืม
อืม
ผมอืม
เห็นบ่ เออเนี่ย
แม่นอยู่ปู
หนึ่งศูนย์แปดนี่อันนี้มันก็ออกแล้วนี่แม่นบ่ล่ะอันนี้สี่
เออ
อืม
สองนี่ก็ยังอยู่นี่สองสี่นี่ก็เลย
ครับ อืม
นี่ก็มาตามเลขเก่านี่แต่วันที่สิบหกเห็นบ่นี่
อืม อ่า
เนี่ยวันที่สิบหกตุลานี่เห็นบ่
ครับ
เนี่ยที่สิบหกนี่ก็เลยตามเลขเก่านี่ตามเพราะว่าบ้านเลขที่ของผู้พ่อบ่ทันออกเพราะว่าอายุเพิ่นนี่หกสิบห้าปีไม่ยิ่งขึ้นไปนำก็เลยว่าเอาหกสี่นะก็เลยเต็มเต็มเลย
อ๋อ อ๋อโอ้คือว่าไม่ยิ่งขึ้นไปนำ
แมนขึ้นไปทั้งเราเพิ่นขึ้นไปทั้งเราเพราะว่าเพิ่นขึ้นไปทั้งเราก็ไม่ยิ่งแบบว่าเรียกบ้านเลขที่เพิ่นนะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นบ่ทันออก
เออ ครับ
อืม
อืมโอ้คิดได้ก็ใครอยู่เด้เนาะพวกพวกเรานี่บ่เคยบ่คิดเด้เนาะแล้วก็แล้วเลยโลด
อืม
อืม
ก็
บ่คิดว่าโอ้หาบ่มีก็มีสี่
นี่แล้วก็คือเสียดายตัวนี้แล้วเห็นบ่มาเบิ่งแล้วที่หลังนี่โอ้ยหนึ่งตุลานี่เห็นบ่นี่
อืม ครับ
ใจมันให้คักให้แน่เน้นเม็ดเดียวซ้ำเนี่ยนี่ตัวนี้เลยว่าน้ำเจ้าของมาใส่ซื้อ
อืม
ค่ะ
อ่าครับ
มัน
อ๋อ
ผมเนาะเอาล่ะพี่น้องก็ขอให้โชคมีหมานครับ
ที่จริงนี่เพิ่นให้นี่สี่สี่เก้าคักๆเด้
อืม
เจ้าของก็ต้องสิแปลอยู่แล้วว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
เออ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ต้องหันหัวอยู่แล้วคันแม่นตามหมวดว่าหั่นนะ
ครับ อืม
บัดนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดให้เป็นเห็นกล้วยสองตัวบัดนี้
เออ
กล้วยสองตัวก็บ่แม่นกล้วยผู้ใดกล้วยพระเจ้าอยู่หัวเฮากล้วย
อ๋อ
อืม
เราเก่า
โอ้
เราเก่าเพิ่นก็เก่าอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
โอ้
ครับผม
กล้วยสองตัวก็สี่สี่แล้วก็สี่สี่
อืม
เออ
เก้าก็ก็เพิ่น
อืม
อืม
จะให้เอาตัวนี้อยู่แล้วนะ
อื
อ๋อ
เจ้าของก็เลยมาตีเป็นตัวใดล่ะนี่เด้เป็นเก้าสี่สองเพราะว่าเก้าเพิ่นก็เก้าแล้วแม่นบ่ล่ะ
ม อืม
เออ
แล้วสี่ก็สี่แล้วกล้วยสองตัวก็เลยมาเอาสองไซนี่เลย
ที่ เอาสองใส่
ก็เลยตีไปเอาไป
<laughs> เพิ่นมาให้ถูกคักแล้ว
มันไม่ถือกันแล้วนี่แหมสี่สี่เก้านี่แหม
เออ มันก็ยังแปลให้เพิ่นออกไปอีก
กันแม่นมาตามนี่ก็ว่าสี่สี่เก้ากับสี่สี่หกมันก็เต็ม
เออ
อืม
เต็มเต็มทำเลี้ยงเลี้ยงถือแถวกันนะเพียงแต่ว่าเฮาหันหัวลงซื่อ
ครับผม เออ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เออ
อืม
มันก็คือกันแล้วมันก็ตีลังกามาอยู่ข้างหน้าก็เป็นหกสี่สี่คือเก่า
อืมก็ต้องตีลังกายแล้วมันไข่บังแค่นั้นละ
ครับ
อืม
ก็เก้ากับหกแต่ว่าผู้ก็เคยบอกแต่ไหนแต่ไรแล้วเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อเจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันนี่นะ
อืม
ครับ
กันแม่นเฮาเป็นตัวแปรเนาะ
ครับผม
ครับ
บางเทียก็บ่ได้แปรอย่างบางเทียก็มาตรงๆอยู่
แม่น
อืม
เราหั้นไปแปลเอาหลายซื่อ
อืม
ปกติแล้วเพิ่นบ่ให้แปลเพิ่นว่าตัวใดก็ตัวนั้นว่าซั่นว่าเนาะ
อืม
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 ก็คือจังซี่ล่ะกันไว้ให้ว่า มันจะเป็นตัวกันนะแต่ตัวเน้นก็คือเขาเนี่ยตัวนี้แหละตัวใดนี่
ครับ
อืม
หนึ่งศูนย์แปดละบ้านเลขที่เพิ่นก็เลย
ครับ
ค่ะ
อยู่มาตั้งแต่
อืม
ตะพัดผู้เกิดพุ่นเนาะ
อืม
บ้านเลขที่ตัวนี้นะก
อืม
็เลยว่าเอาเอาของผู้พอกันผู้พอมาให้มันต้องแม่นนะซั่นเนาะครับเลยบ่ถิ่มละ
ครับผม
ครับ
ก็เลยบ่ถิ่มเลขตัวเก่า
โอ้คันคันฝันเห็นพ่อนี่เป็นเป็นเลขตัวเก่าบ่ปู่ผู้บ่ตายนี่
โดยมากเขาจะออกเจ้าหกขาหกขาเลยบัดนี้เพิ่นเพิ่นมีแม่ยิ่งขึ้นไปนำบัดนี้
อ๋อ
อา
โอ้
เอ้า มีแม่ยิ่งขึ้นไปนำงวดนั้นมันก็ออกสี่หกนี่นะ
เออ
จำได้นะ
เออ
ครับผม
เอ้าเพิ่นแม่ยิ่งขึ้นไปนำเพิ่นขึ้นทั้งเราซ้ำเราบอกเบกบนซ้ำเด็กขึ้นไปทั้งเราน่ะเพิ่นขึ้นไปทั้งเราวันเลย
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แต่ว่ากล้วยส้นกันนี่ส้นอยู่ตารางบัดนี้
เออ
โดนซีซีเนี่ย
อืม อืม
นี่ล่ะ
เออ
ไม่ว่าให้เขาทั้งบนทั้งล่างได้ยังวะ
โอ้
ให้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แตกบนแตกล่าง
สองงวดเลยเด้
สองงวดแล้วบ่ปู่
กับงวดหกหกกับศูนย์สองอันเลย
โอ้อืมแห่งว่าแต่บ่ได้มานี่เข้าแทบทุกงวดตัวนี้
เขาเขาสองงวดเนี่ยจะจะจะจางนั้นขึ้นไปกับรุดอยู่
โอ
อื้
ครับผม
ม
แต่ก็มีรุดอยู่เพิ่งจะเข้ามาสองงวดนี่ละ
โอ้แสดงโอ
อา
นี่งวดที่สาม
้
งวดที่
ครับผม
วันที่สาม
สาม
นี่งวดที่สาม
แล้วนะ
เออ
ถ้าเขาเริ่มจะเข้านะ
<laughs> อา ถ้าเริ่มจะเข้า
กะทีกะทีมิเพิ่นกะทีพักแล้วไปรุดกะทีเขาจังซี่ละเออธรรมดา
ครับ
อืม
ก็ต้องเป็นจังซั่นเนาะ
แม่นครับ
มีเขามีรุดเนี่ย
แม่นธรรมดาครับ
ก็คือจังบอกไว้ล่ะมากะจัดขัดกะพานนั่นให้
อืม
เอ
เป็นแนวทางครับ
ครับผมโอ้
อ
โอ้เดี๋ยวนี้ปู่เว้าศัพท์ก็เป็นได้มักกะจัดขัดกะพาน
เออ
ก็ได้จังซี่เนาะ
<laughs> อ
ครับผม
ก็ได้จังซี่ให้เป็นแนวทางมากะจัดขัดกะพานคือว่า
า อืม
ครับผม
นั่นล่ะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเขามาแล้วสองงวด
อืม อ
อืม
ื
เขาทั้งบนทั้งล่างพร้อมนะ
ม
ทั้งสองงวดเนี่ย
เออ
โอ้
งวดก้อนนี่ก็ ศูนย์สองแล้วก็หกหกนี่
เออ โอ้
อืม
แม่นแม่นแม่น
แล้วงวดนี้ก็
เออ
บางหนึ่งหันก็ นี่ดิเออสี่สี่หกสี่
สี่หก เออ
อืม
หกสี่แล้วก็มาสี่สี่นี่
ครับอืมอืม
เขาบนเขาล่าง
อืม
เอาบนเขาล่างได้สองงวดติดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ
ใบใบนั่นเพราะว่าทั้งสองมันโทรมาเอาเลยพอเห็นหลักฐาน
อืมครับบ่เป็นหยังครับปู่
ครับผม
มันโทรมาเอาก็เลย
อืม
อืม
เพิ่นเลยเขียนอยู่เพิ่นเลยบ่มีใบ
จ้ะ
ครับ
มีใบเพิ่นเขามาเอาก็ได้เห็นเขียนอยู่
อืม ครับผม อา ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวมาค่ะ
ครับ
เนาะ
เกือบไปแล้วคุณไปแล้วน้ำแลนไล่
ครับ
โอ้
คือ
เนาะ
โอ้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 อย่าเด้ออย่าเด้อ
อ่าขอให้มีโชคมีหมานนำกันครับผ
เนี่ย
เอาของผู้ใดของผู้ใดล่ะ
ไปแล้วยังไง
ม
นะ
มาแล้วค่ะเกือบไปแล้วต้อง
<chuckles>
โอ้บอกไปเนี่ย
แต่เอาเกือบกันมา
ของหมาย
ดื้อตัวดื้อตัว
เออเอาให้เฮงเฮง
อืม เอาพี่น้องเนาะ
ดื้ออืม
ปังปัง
ครับ
เอาเอา
ครับผม
ผมเอาครับ
ตัวไหนตัวแท้ทั้งสอง
อ่า
ครับ
เอาพี่น้อง
ครับสาธุสาธุ
เอาสั่นละพี่น้องเด้อ เออ อืม โอ้ มาขาบเกือบพี่น้อง <laughs> เออ เออ คาบเกือบ เอาอยู่โดนหลายพี่น้อง เอาตามนั้นนะครับผมเนาะขอให้มีโชคมีหมานกันครับผม เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาสิค่ะ